ใครที่พบปัญหาเรื่องสายน้ำหยดนะครับที่ปลูกข้าวโพดอยู่ มันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ แล้วเราจะใช้อะไรที่จะทำปลดปล่อยให้มันแบบ ไม่ตันตรงนี้ได้นะครับเห็นไหม มันจะตันตรงนี้นะถ้าเราปล่อยปุ๋ยทำอยู่บ่อยๆอย่างเงี้ยปุ๊บ นะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการตกตะกอนหรือการตันหนึ่งนะครับการแก้เบื้องต้นก็คือ ต้องทำที่ดูดปุ๋ยมีกองหน่อยกองข้างหน้ามานะครับ แต่ถ้ามันไม่มีหรือไม่อยากจะใช้หรืออยากจะประหยัดต้นทุนหรืออยากจะขี้เกียจติดตั้งหรืออยากไม่อยากหาซื้อ แล้วเราจะเอาอะไร ล้างสารหยดได้ก็คือด็อกบาร์ ด็อกบาร์เนี่ยประโยชน์คุณสมบัติของเขาเป็นสารจับใบในตัวและปรับสภาพน้ำในตัวได้ด้วยนะครับผม เห็นไหมครับ สามารถใช้ ปรับสภาพน้ำก่อนฉีดยากำจัดแมลง เห็นไหมครับ แล้วมาล้างสารหยดได้ด้วยนะครับผมเนี่ยเห็นไหมครับ สรรพคุณถ้าเราไม่รู้เลยว่า หนึ่งอย่างเนี่ยสามารถใช้ได้กี่ตัวเราก็ จะเปลืองเงินที่จะต้องไปซื้อหา สินค้าต่างๆที่เอามาเติมนั่นเติมนี่จนมันเปลืองเงินไปใหญ่นะครับหนึ่งอย่างนะครับ หนึ่งอย่างสามารถใช้ได้ครอบคลุมหลายๆอย่างเห็นไหมครับ มันไม่จำเป็นที่ต้องไปหาซื้อสารจับใบมาเพิ่มแล้ว เพราะเรามีตัวล็อกบาร์เป็นจับไปในตัวด้วยยาปรับสภาพน้ำในตัวด้วยไม่ต้องไปหาซื้อแยกมาเลย เห็นไหมครับพ่อแม่มันคุ้ม นะผมถึงอยากเอามาเล่ามาแชร์ต่อ เพื่ออะไรครับเพื่อลดต้นทุนให้กับพี่น้องเกษตรกรได้ใช้ผลิตภัณฑ์ที่มันดี เพื่อลดต้นทุนในการที่จะต้องวิ่งไปหาซื้อยานั่นยานี่ขึ้นมาเพิ่มเติม นะครับ เรามาล้างสายน้ำหยดเนี่ยได้ เราไปผสมยากำจัดหนอนได้อีกต่างหากเนี่ยครับคือด็อกบาร์ ผมชอบเลย ของเพนเตอร์ สวัสดีบุ๊กด้วยนะครับบุ๊กแพนสเตอร์ ไม่ได้เจอกันสนะนะครับเห็นไหมครับ เนี่ยเห็นไหมครับ เรามาล้างได้สามหยดแม่ บางคนทำครั้งเดียวอ่ะ ต้องซื้อสายใหม่ เฮ้ยผมบอกว่า คนเรามีทุนที่ต่างกันนะคุณพ่อแม่ทุนอ่ะเงินทุนต่างกัน ถ้าเราซื้อบ่อยๆเนี่ยมันก็ไม่ดีอาจจะใช้ได้ประมาณสัก 2-3 รอบ ก็ขอมันได้ใช้สัก 3-4 รอบบ้างเหอะนะครับ มันตันปุ๋ยตรงนั้นตรงนี้ก็ไม่หยุดต้นข้าวโพดก็ตายนั่นนี่ยุบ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 มา มันไม่โดนน้ำ แล้วเราก็มองว่าเป็นเรื่องโรคใช่ไหมครับเอ้า พอดีเลยสบจังหวะ งั้นงั้นงั้นขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้ว โอ้ยมันเป็นโรคครับคุณพ่อแม่เนี่ยเราใช้ยาโรคนะ ระวังครับตรงนี้เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องรู้ว่าเรา มันมีประโยชน์อะไรบ้างหนึ่งอย่างสามหยดสามารถปลูกอะไรบ้างครับ ปลูกอะไรบ้างครับเห็นไหมคุณสมบัติของเขาอะ สามารถปลูกได้หลายๆพืชแทบจะทุกๆพืชเลยซ้ำไป ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นหนึ่งตัวยาสามารถใช้ครอบคลุมกับ ทุกๆพืชได้เช่นกันบางยี่ห้อ บางแบรนด์ใช่ไหมครับ อ่ะเป็นเกร็ดความรู้ครับถ้าสนใจสินค้าหรืออยากสอบถามเพิ่มเติมเนี่ยด็อกบาร์ จับใบในตัวปรับค่า pH ของน้ำในการฉีดสารกำจัดแมลงยาหนอน The Next อิมาเมตินกับ SK เห็นไหมครับ มันจะอยู่รูปแบบเดียวกันเลย การปุ๋ยนะถึงต่อให้จะหาปุ๋ยเกล็ดปุ๋ยที่มันเป็นผงมาก็ตามมันก็จะเป็นก้อนแบบนี้ครับติดอยู่ตรงรู หลายคนต้องเจอแน่นอนเลยฉันจะต้องรื้อทิ้งอีกแล้วต้องซื้อสายน้ำหยดอีกแล้ว มีครบครับวงจรเกษตรที่นี่ที่เดียว ที่สามารถตอบโจทย์ให้กับคุณพ่อแม่ได้แน่นอนว่าทุกๆพืชเลย คุณพ่อคุณแม่อยากปลูกผักไฮโดรโปนิกไหมล่ะเห็นไหมเดสารเริ่มต้นจากตรงนี้นะครับคุณเดสารเริ่มต้นจากนี้ คืออยากรู้ว่าอยากรู้มันทำยังไงก็ลองทำเล็กๆๆๆปุ๊บแล้วเราแบบเหมือนเป็นคนเก่งเหมือนมีคนรู้เลยนะ แต่ถ้าเราทำเยอะเนี่ยเราต้องมองตลาดไงว่าสามารถที่จะไปได้ไหมส่วนมากผมจะเริ่มทำนิดๆหน่อยๆเป็นความรู้ไป และเอามาแชร์ให้มันเกิดประโยชน์ได้ ปุ๋ย AB เห็นไหมครับผมจะรู้จัก เห็นไหมครับ อ่ะ สำหรับคลิปนี้นะครับในเรื่องไอ้ตัวน้ำยาสายล้างท่อสายน้ำหยดเนี่ยก็คือ ด็อกบาร์ครับหาซื้อได้ที่ บริษัทเกษตรนะครับ 0955399242 นะครับหรือ add ไปที่เพจบริษัทเกษตรนะครับชอบกดไลค์ใช่กดแชร์กด Subscribe ครับถ้าไม่ติดตามผมไว้นี่ ถือว่าพลาดมากนะคุณพ่อแม่เนาะ ถือว่าพลาดมากจริงๆอ่ะ โอ้โหใครจะมาเผยเทคนิคขนาดนี้ ใครจะมาตามแก้งานขนาดนี้ไม่มีครับเอาคุณพ่อแม่เชื่อไหมล่ะ คุณพ่อแม่ลองไปบอกเขาสิเฮ้ยยาหนอนร้านเองฉีดแล้วไม่ตายเลยอ่ะเขาจะสนใจคุณพ่อแม่ไหมล่ะ เขาจะบอกว่าเอานี่ไปลองใหม่เลยเนี่ยมาใหม่ <laughs> ตามกันเลยครับ ไหนมาใหม่จริงๆด้วย ชื่อการค้าใหม่นะคุณพ่อแม่อย่าลืมนะครับโฟร์ดอนก็คือโฟริเทคผมจะชอบย้ำคำนี้เลย นี่การเปลี่ยนแปลงครับ เนี่ยคือการยัดยาระวังสำหรับคลิปนี้ นะครับผม ต้องขอสวัสดี FC ทุกท่าน คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรในเรื่องข้าวโพดหรืออยากสอบถามเนี่ย ทิ้งคำถามไว้เลยครับเราจะทำยังไงใช้ยาอะไรยี่ห้ออะไรสั่งซื้อยังไงเดี๋ยว แอดมาเลยได้เลยครับ ทิ้งคำถามของท่านไว้ครับเดี๋ยวผมจะพยายามที่จะตอบให้หมดทุกคำถามเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม
มีปัญหาปรึกษาเทียนไทยเกษตร หาต้นเหตุถามไทยคลายกังวล ทั่วทั้งแคว้นแดนไทยทั่วทุกคน สิ้นกังวลเพราะเทียนชัยให้ปัญญา มีปัญหาปรึกษาเทียนไทยเกษตร หาต้นเหตุถามไทยคลายกังวล ทั่วทั้งแคว้นแดนไทยทั่วทุกคน สิ้นกังวลเพราะเทียนชัยให้ปัญญา